เอา สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะวันนี้อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่ อู้ เดก้าอู้สนอมวะไฟไหมอู้ แม่ง ของแท้ครับนี่ นี่ ก็ทีม สีขาวครับ ทีมสีขาว เดี๋ยวหมูบุกว่าไม้จอดพี่ก็ได้ จอดทั้งทั้งเป็นแปลนแห่งๆเลย ฝนตกครับวันนี้โอ้แฉะเลยตุ้มเป้มาเลยครับนี่ โอ้ พอ เออ เออเนี่ยจอดนั่งก็ได้ จอดนั่งก็ได้ พอ นี่ครับก็เจ้าของคันนี้ขายคันนี้ครับ แล้วก็ซื้อคันนี้จากผมไปต่อครับน้องชายปะเราเองครับนี่ ก็นี่ครับ ทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปครับเปลี่ยนเฟืองท้ายให้ใหม่ครับคันนี้ แต่ก่อนเป็นรอบเร็วครับแต่ว่ากลัวลูกค้ามือใหม่เอาไปแล้ว วิ่งลำบากครับก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่เลยครับ เพราะว่าทีมงานเดียวกันครับไม่อยากไม่อยากแบบว่าไปแล้วพูดว่าเอ้ยรถรอบเร็วอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ครับต้องใส่รอบที่พอดีนะครับให้ คันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเกียร์เฮเกียร์ อีซูเดก้าใหญ่ครับเอ่อเจ็ดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยแต่ว่าเป็นเฟือง
ตัวนี้แม้มันอันละร้อย
แปดรอบสองครับแล้วก็เฟืองท้ายเมกาสิบ ซี หนึ่งครับนี่
ตายบ่บ้าบ่ได้ต่อเด้ดิ
สวยครับ
นี่เออมันมันมันมีอีกอันหนึ่งไม่อันละร้อยหนึ่ง
นี่ นี่ก็จะเป็นผลงานของเราทั้งสองนะครับคันนี้ก็ต่อเองคันนี้ก็ต่อเองนะครับนะ
ไฟมันเรียนหลาย เรียนหลายอย่าง เรื่องไหน ถึงเกียร์เกียร์ขึ้นเออ
คันนี้แต่คันนี้เพิ่งต่อเสร็จใหม่ๆครับ สวยงามครับ
ของใหม่บ่เลยไหม เออของแท้
รถ
บักเบียร์แล้วไปเชื่อมแม่งเอ้ย
บ้านๆครับ
ลงบ่ได้ไง
ที่ตันดีพด จัดให้เนาะจัดขี่ ไอ้เก็ต ปลาดุกให้เนาะ นี่
เอาเรื่องไปขับมาเลยแล่นจะสั่งขับไปนั่น รถอีกหน่อยโดดเลย ไปบ้าน
เดก้าคันแรงครับกับล็อกกี้ในตำนานครับผม ก็จัด วี ไอ พี มาเต็มนะครับคันนี้อย่างที่ รีวิวให้ดู มูมู เอาเอา ไข่ข่วงไงนะรถปลาแสนแมวมาคันเนี่ยนะไข่ข่วงไงนะ นี่เดี๋ยวพาดู วี ไอ พี ครับ จัดก็ไม่ได้อะไรมากมายครับแต่ว่าก็ทำให้มันดูดีครับ ใช้ได้ครับสวยงามนะครับนะแอร์เย็นนะครับนะอันนี้ อ่ะ เดี๋ยว คันมาคันไข่ไข่ก่อนมันหน่อยนึงไหม บอกมันคันเนี่ยนะ
มันไปบักจง
แน่นอน
เลยปิดยากเลยบักภาคแตก
สวยครับ สีขาวสะอาดดี
หัน
แต่ว่า
หันตัวอันนั้นไหมตัวงอๆมันไม่ไร
เดกาขนาดนี้ สภาพเยี่ยมเลยครับ
บ่ตัวงอๆไหมเห็นบ่อยู่ขวามืออะไรกันซึ่งไหมที่มันล็อกไหมเห็นบ่ ไขควงไหมผู้ไขควงไหม
นี่
ตัวล็อกประตูนี่ไหม
ยัง เศร้าคัดเราบ่ อ่ะ
บ่ดอกดอกนั่น
เป็นยัง เป็นยังไงครับ
อ้าว
เริ่มแล้ว
ว่าแต่ ติดคือติดยืมคือยืมเอาไปคืนตัวนี้ซื้อเหล้า
โอเคครับขอบคุณ
เออ
เออ
มาก
ผมมันคนชั่วอยู่แล้วได้ป่าไหม
อยู่กับผมนี่ไม่ต้องห่วงครับ
เอา
ไม่ใช่แล้วจะมาคุยเรื่องอันนี้ด้วยคุยเรื่องเบียร์ด้วย
เขาเป็น นี่เด้องานเฮ็ดทางนี่เบิ่งที่นี่
เป๊ะ เจียวเลย
เรื่องอันนี้
จะไม้กินอะไร
ซื้อฟูมูลกับสปายมาสักขวด
เออแบบนี้ แม่นแม่น
แม่นซื้อเรากินนะแม่นนี่ อ่ะ เป็นการเสร็จพิธีนะครับสำหรับการเช็ครถให้ลูกค้าของเราครับเพราะว่าลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับ แม่น
เป็นหลังคา
เจ้าของรถก็เช็คให้เต็มที่นะครับ เช็คให้เต็มที่ครับเท่าที่เราทำได้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่า มันไม่ได้ง่ายนะครับนะ
ค่อยต่อเจ้านี่เลย เฮ้ยคุณ นี่มันงัดเอาเอง
มันประตรงนี่ จะให้ปาวีครับ อ่ะ นี่จัดให้ครับปาวีครับหมูไปเอาทองมาลองหมู หมูทองลองรถปูดำเนี่ย ใช่ไหม ส่งนี่งามดีว่ะปูใช่ไหม อืม
ยิงคนเขาถึงกัน
เดียว ปาวีว่าว่าจะพ่นกับส้นขาวนะพ่นกับส้นขาวงามเลย เฮ้ยข่อยมีสีเกตมาใส่แถบขางนึงงามเลย
ใส่ใส่เอาไม่กูอ่ะ
สีฟ้า ฮะ
เอาไม่กูอ่ะ
เพราะว่ายังอยู่แต่ว่ามันยังหลายพ่อสองกาบ่
เปลี่ยนเบอร์สิบห้าเลย
เฮ็ดแถบขางเดี๋ยวเราเบิ่งให้ยืมถึงหมดละ
กล่องกูดิ
สุดจัดครับ
เด็ดเด็ดเยี่ยมเว้ย
งานนี้
เมื่อกล่องกูเด็ดมาเบียร์
อืมโทรหาไหม
เอาไปใจ โอ้ยหิว เอาอะนะ เออน่าสา
อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงคันนี้นะครับปึ๊บเกียร์ว่างของกู
โอ้โหแล้ว
เบิ้งติดเครื่องนี่
มันเขาว่าอะไรเนี่ยเบียร์
เอามันก็จับเอาแล้วเนาะจับแคมสุนอ่ะ
กูนั่งยองสิว่าได้ขากูมันตึง
เออ ฮะ
เอาเอาไปรีดู
ฮะเฮ็ดใจสัน เออจับไปทุนั่นแหละเออมันจะโมเมนควรนี่ วางแล้วนะ
เอาลูกพี่
เอ๊ะ ฟังเสียงครับเสียง อ๋อโอ้กดลั่นน่ะ
ไปมุ่งซื้อเลย กูเสียงต่างกัน
นะ โอ้ ท่อใหญ่เสียงใหญ่ครับท่อเล็กเสียงเล็กครับ
นายกก็แก่แล้ว เราก็เป็นรุ่นนี้แล้วเนี่ย นี่วางมาคุยกับนายกนะ
ไม่ใช่ความเนี่ย
นี่วางเกมให้มัน
ท่อใหญ่เสียงใหญ่ครับท่อเล็กเสียงเล็กครับ นี่ เดี๋ยวจัดแฝดสามอีก นี่ เจมๆเลยครับนี่
โอ้คนคนเด็กไขมันไหมกะโอ้ หัวใจนึงไหมโอ้
ไม่ธรรมดาครับงานนี้
หัวใจนึงเลย
ในอำเภอมัน
คนเด็กไขมันไหมมันคือเลยวะ
ดึงงบ
ไขมันสักสามหมื่นเลย
อ่ะ
สุดลาดตรงลาดกลางอะไรต่ออะไร
โอ้ เกี่ยวเลยครับ
สามตันเนาะ เอาก่อน แสบเลยกูดำลั่นเลย
นั่นนะ เสียงดีอันนี้ขนาดมันใส่ประแจบแล้วนี่เสียงยังออก ใส่แจบเสียงดังบุ้งบุ้ง
เอาพอพี่ไปไหน
อ่ะ
ฮะ
กึบกึบ
ยังก็ บัว ใส่เพิ่งไทยเลย ก็บอกติดอันหนึ่ง ฉะนั้นกูก็อังเลย เออลุงเออผมยังงามเลยเจียวยังดังเลย บ่ไหม เอาเลยอีหลี
อืม
เออไม่เรื่องน่ารักอีหลีเหมือนกันโคตรเลยไหม
พันเกียววะ นี่ครับเจ้าของรถซ่อมกรประตูให้ครับมันปิดไม่สนิทครับ จัดให้ไหมครับนี่ เอา คลิปนี้ก็ โม้มาเยอะแล้วครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ
กูกูอย่างก็ตายเองหมู
สวัสดีครับ